สวัสดีค่ะ ถึงหลังเวทีแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ถึงหน้าเต็นท์พี่นุกแต่ว่ามาดูเต็นท์หนูก่อน
มันพอแม่นพันไรนะมัน นางฝ่าเบิดมือจนอย่างนั้น
นี่ เต็นท์น้องฮักแพงแต่ว่ายังไม่มีป้ายนะคะเลาะป้ายอยู่กับพ่อแสง
เอาไอออกมา
เอาลูกสาวมาส่งเนี่ยโอ้โห
ไอ้ตำเล็กมันนี่ปวดหัวมุบเลยวะไม่เห็นเหล็กอันอันสวัสดีครับพ่อตุ้ยสวัสดีครับพี่กดครับไปอยู่ไปอยู่กับน้ำกดโอ้ยตำเล็บเงินแตกพวกหัว
อุ๊ย ไปอยู่กับไปไปอยู่กับน้ากดเหรอ
เบิ่งอันบีบซิวหัวสร้างออกหัวนี่
พี่เป็นอะไรอ่ะบนหัวน่ะ
ออก
สิวสาวเตี๋ย
ที่ลง ที่ลงอันนั้นเป็นอะไร
ฮะ
ไอ้อันหัวนี่แหละซิวหัวสร้างมันบีบไปแล้วมันเลือดเลือดไหลบ่เศร้าบัดนี้
สิวสาวแตกเตี๋ย เป็นไงบ้างเนี่ย
อันมันเป็นฝีไหมครับผมฝีฝีเลือดไหลบ่เศร้าบัดนี้โอ้ตายจัง มึง
เฮ้ย
บังเอิญมีเป็นก็บ่เป็นมันเป็นโยนมองอันข้างหลังแม่สินอนก็นอนบ่ได้พอได้นอนตะแคงเอา ไปมาไอ้ดอน
ไปไปหลังเวที
พี่น้องนั่งฟอ
ไปเจอชุดเหรอ
ไปไปรีวิวใช่ไหมไปหลัง
ไปรีวิว
เพชรจ้ามาอุ้มน้องดู
โอ้ยพาละ
ว้าย
เดี๋ยวเมื่อวานแม่สวัสดีจ้า อุ้มเอา
ฮาละมา
เฮ็ดดีๆเฮ็ดน้องดีๆ ละพนะ ยา
ฮาละโอ้ย
ไปไปรีวิวหลังเวทีกัน
แพงผ้าไปเอาชุดเนี่ย
อยู่ไหนคะ
เบอร์ลังเบอร์ห้าหก
อยู่ไหนหลัง
นี่ไง
แล้วชุดนู้นเหรอ เร็วๆเร็วๆนะ
มา
นั่งรอทำไม ไม่ได้ไปไหนรีวิว เดินตามมาเลยถ่ายคลิปเร็วๆ
เป็นร่างฉันบอกว่านี่เลย นี่ร่างอยู่นี่ยกโซเนี่ย เดี๋ยวเรียกหัวหน้ายกโซเนี่ย ยกโซผู้จัดการก็ไม่เป็นไรหรอก
ไหนอันไหน อันไหน
เออนี่แหละ
เขาเปิดฝาลังเหรอ
รังนี้ทำไมเขาเปิดฝารังวะ
ใช่
มันของหายไปไหนพี่
นี่แหละอย่างของหาในหลับเนี่ยคือทำไมถึงต้องเปิดฝาลัง
น้องฝาไปไหนก่อน
อืม อุ้ยพี่ของหนูอยากได้เป็นเบอร์ของหนูอ่ะ
เบ็ดอ๋อ
อุ้ยของมันก็สกปรก
น้องฟิล์ม
จุยปักมือ
เพลงหนักอยู่ดี
อันนั้นน้องฟิล์มอันนี้น้องซัน
สวัสดีครับพี่
เป็นแก๊งแค่วเหล็ก
เออเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
แป๊บนึงนะ
น้ำเล็กติ
ได้ แป๊บนึงให้จัง
พี่จ๋ามาถือถ่ายแพงเนี่ยถ่ายแพงกับพี่ซันเร็วๆสิแพงกี่ยกแล้ว
โอ้ยโตปานี่สิยกเลยบ่
ถ่ายให้มันเห็นคน เฮ็ดดีๆ
เข้าไปแล้วล่ะเบอร์แปดแปด
โทรศัพท์ไปนี่
ภาษาแพง
เปลี่ยนเคสหรอบ่
หนักแห้งเดี๋ยวแพง
อุ้ย
มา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 
มันต้องมีคนถือนี่ให้ เอาไว้ก่อนได้ไหม
อือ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 อา
หนึ่งสองสาม
<laughs> ไม่มี
เห็นบอไม่เห็นแผงบอนี่
บ่เห็น บ่เห็นไทยบ่เป็น
ไม่มีใครกล้าใช้ศิลปินมาน้องสาวค่ะ
แอดมินเก่า
ไม่มีใครกล้าใช้น้องข้างแพงเลย
นอกจากผู้จัดการเนี่ยแหละสลด
อีอี
เร็วๆเธอถือถ่ายมาเร็ว
ทำไมเขาถึงแบบเปิด
ไม่หนูไม่เต้นบอก
ใช่ปะ
เอาสูตรตากแดดก่อน
เห็นมูป่ะ
บ่เห็นตามเดียว
ร้อน อ้ายฮ้อน
บ่ตากบ่ได้เหม็น
สืบนะคะ มีคนตากชุด
ชุดหอมมากนะครับ อื้อโคตรหอมอะชุด
ขอหลบก่อน
ห้ามบูลลี่ชุดนะ
พี่เก่ง อ๋อก็โฟกัส แม่หนูมาหลบอยู่ใต้นี้เพราะว่าแดดมันส่อง วันนี้เวทีเสร็จนะคะ เพราะว่าเพิ่นมาตั้งตั้งตั้งแต่เช้าๆแล้วก็ อาจารย์ดนตรีก็กำลังลองกอง ลองกองกำลังลองกองฮะ ลองกอง ต้องขออภัย เอาก็มาตันทางฉันไว้
เอาออกมาก่อนเร็ว
ตากชุดเหรอตากเลยตากเลยออกทางนู้นก็ได้ เอาไปก่อน อะไรอ่ะพี่
ทุกวันไหม อันนี้ของพี่ตกวันละสิบแปดบาทตัวเองไม่สนใจแบบนี้ไปใช้บอกวันนี้ก็อัพฟรี ยังไม่มีค่าใช้จ่าย
อันนี้ก็คือไม่ลดสปีดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นสี่เมกไม่ลด speed ค่ะ แต่ว่าเน็ตอะมันจะเริ่มต้นที่อ่า
ค่ะเน็ตแล้วหนึ่ง
สี่สิบจิกเป็นพันเมก ค่ะ แล้วก็ได้ในส่วนของโทรฟรีกับ Wi-Fi ฟรี ตัวเองได้ใช้ไลฟ์สดหรือว่าอัพคลิปพวก TikTok ด้วยไหม หรือว่าไม่
ใช้อัพคลิป YouTube ครับ
อ๋อ อัพคลิป YouTube ใช่ไหมคะ วันละสามสิบห้าบาท
อันนี้ไม่แอบทำอะไรอ่ะ ฮะ
มาหลบแดดเฉยๆค่ะสวัสดี
โอ
คือของพี่อะ
้
ค่ะ
มันจะมีแบบว่า
สวัสดีครับ
หนูมาหลบแดด
อ่า หกเก้าเก้าค่ะแปดเก้าเก้าอยู่ที่ว่า
คือยังสุ่มท้ายอหย่างสักอย่างเนี่ยเว้ย
หาพี่อยู่
เราเลือกอะเอาความ
โอ้โ
ค่ะ
เร็วที่เท่าไหร่แต่ว่าเมื่อกี้สมัครให้พี่อาร์ตี้คือหนึ่งเก้าเก้าเก้าเป็น
ห
ห้าจี Unlimited ใช่ค่ะก็คือวิ่งพันเมกตลอดทั้งเดือน
อันนี้พนักงาน เอ เอส ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
เลิศไหมพี่
พนักงาน เอ เอสมาแนะนำ
ใช่ค่ะ
ได้อยู่นะ
โปรนะครับ โปรของ
ถ้าตัวเองไม่สนใจแบบนี้ไป
หนูใช้ซิมดีแท็ก
เครือข่ายเอ
ใช้บอ
เอส นะครับ
ยัง
อืม
อยู่หลังหาดเลยครับพี่น้องบุกหลังหาดเลยแม่
เหรอโอเคถ้างั้นเดี๋ยวถ้าตัวเองสนใจค่อย add ไลน์มาสอบถามพี่ก็ได้ทำรายการผ่านออนไลน์เลยค่ะโอเคค่ะ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย สวัสดี ใครติดต่อติดต่อน้องขวัญใช่ไหมครับ
หล่อมากพี่นาย
ค่ะของขวัญค่ะ
เสียงดีมาก
ใช่ไหม น้องขวัญ
เดี๋ยวรอพี่ซันตากชุดเสร็จ
ผู้ใดอยากใส่เอเอส อยู่ครับ
นี่นะคะ พี่ๆกำลัง เอาชุดมาตากกัน พี่ซันรออยู่เต็นท์นะ โอ้ยยกได้ปะ
มัน
ประมาณสิบปี
เป็น สิ
เครื่องนี่แหละ
อืม
ซื้อซื้อซิมให้กันจั่งซี้แหม ซื้อซิมให้กัน
ค่ะพี่อยากได้เบอร์ใหม่เนาะมีเบอร์มงคลให้นะคะสองห้าเก้าเก้าฟรีค่ะวันนี้
อีหยังแม่
ครับผม
ค่ะ ชำระยอดแล้วแบบว่าอยากจะสมัครก็ติดต่อพี่ได้
สมัครไหมคุณครู
แม่
ต่อให้หน่อยเร็วๆอีกหนึ่งนาที
ล้วนคือเก่า
ฮะ
เอาแสดงว่าใหม่อย่างนี้
ล้วนคือเก่า
มาล้วนทางให้ก่อน
ปลั๊กไฟบ่
เนื้อครับผมแก่
เอาดินสิเอาด้วยนะ
เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอันนี้ก่อนเอาเต็นท์มากาง
อะไรนะพี่ พี่พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ฝากช่องด้วยนะจ้า
ได้ไหมไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ
เอียง
ไปด้วยไหม
ไม่ต้องไป
ไปไปไป
ไม่ต้องไปค่ะ
เฝ้าเฝ้านอกน้ำใยนี่ก็ได้
ไม่เข้าร้าน ไปน้องไอริส
แพงอะทอง
ยังก็
แพงทอง
อยู่ของมันดาเพลงเพลงเถ่าเลย
เผาอีหลีเขาเกิดก่อนจากของสิบปีพุ่น
เออเจ้าของน่ะเกิดลุ้นหมู
เกิดรุ่นหมู นี่ผ้าม่านแดงเนี่ยพอไปเบิ่งผ้าม่านแดงมากัน กันเวลาเปลี่ยนชุด
กันอันเดียวเพราะว่าซื้อมาอันเดียว
เลย
ก็นี่ตัวหนึงอยู่นอก
แต่มันยาว
เริ่มมันบ่ทันออกหลายตัว
ว่าอันอยู่ไหนอันนึง
แม่นไว้อันนึง
เพราะว่าเวลาเวลาแลนเขา
เออเพราะสถานการณ์เฝ้า
ไปไป
ดึงไปดู
เออเดี๋ยวไม่เอา
พี่กางเต็นท์ไหน มันเป็นน้ำไหม
มามามา
ดึงไป แก้วน้ำมันจะเต็ม
โอเคค่ะพ่อพ่อแม่ค่ะ คืนนี้มาเจอกันนะคะที่หน้าปตทสามพร้าวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลูกสาวน้ำเนยด้วยค่ะ บ๊ายบาย